อาโยก็ขอสวัสดีชาวแวมไพร์ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็มาอยู่กันในส่วนของเกม Roblox เองเนาะกันอย่างใน map ใหม่อีกเช่นเคยนะคะซึ่ง map นี้เป็นแนวต่อสู้ PVP กันนะคะอย่างใน map ที่มีชื่อว่า Slayer Arena นั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้เนี่ยก็ยังอยู่กับแฟนของเรากันอีกเช่นเคยนะทุกคน
อะฮิอะฮิอะ
ใช่แล้วค่ะก็คือมาอยู่กันในทาง map ใหม่นะ map Slayer Arena ซึ่งจะเป็นการ PVP กันนะคะ โดยใช้พลังปราณเนาะจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรนั่นเองเหมือนจะเห็นว่าดาบพิฆาตอสูรเนี่ยกำลังดังมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้เลยเนาะเป็นเหมือนแบบเปิดภาคใหม่ปะอันนี้ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองเล่นดูนะคะว่าแบบนี้เขาจะเป็นยังไง โอ้โห เปิดมาเป็นทันจิโร่เหรอเนี่ย นี่คือหน้าตาทันจิโร่เหรอทุกคน โอ้โห หน้าตาผมนี่คือแบบสุดยอดจัดไหนดูซิมีระบบอะไรบ้างนะคะ setting ปิดเสียงเพลงในเกมก่อนเลย auto run auto run อ่ะโอเค ปรับไปมี skill Z X C V หรือว่า 1 2 3 4 โอเค ปรับตามนี้ใช่ไหมมีเชิญผู้เล่นคนอื่นได้ มีใส่โค้ดด้วยต่างๆ นานาเนาะ มีจำนวนเงิน shop นี่ไงคืออะไรอะโอ้โห โอ้โห อันนี้คือเซนิสึใช่ไหม skin เซนิสึทำไมหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ย oh my god ส่วนโกนะสามารถใช้เงินตรงนี้เนี่ยในการซื้อได้นะคะ อันนี้ต้องมีกุญแจก่อนนะเพื่อมาใช้งานไอ้เจ้าตัวนี้ อันนี้เข้าสู่ arena เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขอลองดูก่อน มีเป็นพวกสัตว์ประหลาดอสูรด้วย อันนี้น่าจะเป็นคนจริงใช่ไหม อันนี้คือหน้าตาของแต่ละคน อ๋อ อ๋อ ลองกดคุยกับคนนี้ดูซิ ชาว skin นะคะ อันนี้กดจะเป็นเซนิสึคนเนี้ย คนนี้ไม่มีอะไรหรอ กดไม่ได้แฮะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูที่ inventory บ้าง inventory นะคะ จะมีสไตล์ต่างๆ water breathing ปราณวารี ปราณสายฟ้านะคะ ก็จะเป็นเซนิสึอันนี้อิโนสุเกะแน่เลย ปราณสัตว์ป่า ส่วนไฟคูคุณเรงโงคุนะคะซิกองอาร์ตเป็นของอสูรตัวนี้ อันนี้เป็นเนสโกะนะคะ Pyrokinesis Art ส่วน skin เหมือนจะมีของแต่ละตัวด้วยใช่ปะอ๋อ อ๋อ มีให้เลือกอยู่ด้วยกันประมาณเจ็ดตัวละครด้วยกันนะคะในตอนนี้เนาะ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มประเดิมสำหรับพระเอกเลยหรือว่าทันจิโร่กันก่อนเลยนะคะนี่ตัวนี้เลยมาป้าเดี๋ยวเราจะไปที่ arena กันนะคะ ตรงนี้จะคือเข้าสู่ตรง arena กัน PVP มี skill อยู่ 3 skill อ้าว มาดิครับ skill C นี่ไง อุ๊ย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  Z X C เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ไง ตามด้วย skill ปราณวาลี โอเค ตัว Q เป็นการ dash ได้ได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มี skill cooldown นะคะทุกคน กดคลิกขวาไม่มีอะไรเฮ้ย มันมาโอ้โห มาเป็นปราณไฟแป๊บนึง ลอง skill cooldown ก่อนคุณเรงโงคุแป๊บนึง มาดิอ่าฮะแป๊บนึง dash หลบก่อนตามด้วย skill Z นี่ไง ไม่โดนเป็นหนึ่ง step นะคะ เอาแล้วจังหวะนี้ skill X ฟูมาดิครับ มีหลอดเลือดอยู่ตรงทางด้านบนนะคะ มีหลอดคล้ายกับสีฟ้านี่คือเป็น stamina ปะมาดิ นี่ชึบชึบชึบไปหลบ dash หลบ dash หลบ dash เดี๋ยวมาลองดูซิใครจะตายกันก่อน skill Z นี่ไม่โดนหนึ่งที เอาละเขาเรียกว่าจูคิง ไม่ได้หลบไหนแต่จูคิง skill C คือ cooldown นานมาก skill X นี่ไงเรา อุ้ยทันจิโร่มาอีกคนนึง ให้นี่ก่อนดิ โอ้โห Q Assist Francis โอ้โห มา เอาดิ เอาไง เอาไง นี่ต่างคนต่างไม่โดนนะคะ นี่นี่นี่ยังไงสียังไงสีมานี่ดิ อุ๊ยอุ๊ยนี่ไงไม่โดน ไม่โดน skill X นี่ไม่โอ้ยโดนอยู่โดนอยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะ skill Z นี่ต่างคนต่างไม่โดนว่ะอันนี้จะเป็นหน้าตาโฉมการโจมตี arena กันนะคะ หน้าตา skill ก็ดูสวยดีนะจริงๆยังไง นี่หนีไปไหนเรา ชึบหลบก่อนหลบไม่ได้หลบไม่ได้อ้าวโอ้โหนี่นี่นี่มาดิ ครับ อุ๊ย นี่ไงเรียบร้อยฮะ อุ้ยเราฆ่าได้เอาเรื่อง ส่วนแถบสีฟ้าเมื่อไหร่มันจะเต็ม อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาลองดูดิถ้าแถบเต็มแล้วมันจะเป็นคล้ายๆกับอารมณ์ ulti ปะตรงแถวนี้มีคนไหมโอ้โห คนโคตรเยอะ ข้างหลังมีปะอยากจะหนึ่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เหมือนจะไม่มีใครเกิดแล้ว เดี๋ยวเราไปลองตีตรงนี้ดูลาน arena ตรงนี้คนเยอะมาก มีใครบ้าง มีอิโนสุเกะอือหือดุเดือด สู้กับอสูรอยู่ เอาไงมานี่ดีกว่ามา นี่ไปไหน ขออันนี้ก่อน ไม่มีคนสู้เลยอะ มีใครจะสู้กับเราบ้างไหมเอ่ย วินี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน เอาชึบนี่มาเลย อยู่ไหนเอ่ย นี่ อุ้ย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 โอ้โห นี่ไม่โดน ไม่โดน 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 เอาคนนี้ใครอะไรเนี้ยอืม อืม อุ้ยตัวจีตัวจีมาแล้ว ตัวจีขอตัวจีก่อน ตัวจีนี่ไง เข้าสู่อันนี้นะคะ ตัว เฮ้ย ตัวจีนี่ไงเรียบร้อยฮะ skill R ฟันแบบนี้ตามด้วย skill Z เป็นไงเอ่ย skill Z โอ้โห โอ้โห oh my god เฮ้ย โคตรเท่ เมื่อกี้ oh my god โอ้ย เราฆ่าแบบอันอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย โคตรเท่เลยค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นโฉมหน้าการเล่นคร่าวๆนะคะ เมื่อกี้เราอันนี้ไปละ ปิดก่อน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 ใจเย็นใจเย็นมาเดี๋ยวเราจะรีวิวตัวทันจิโร่ไว้ประมาณนี้นะคะ skill ที่มันเป็นอันนี้คือ skill G นั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าอ้าวทำไงอะ ถึงจะกลับไปที่เดิมได้ มีตัวอะไรอยู่แถวนี้ไหมอิโนสุเกะเหรอ อยากจะเปลี่ยนตัวนะคะอยากจะลองรีวิวเป็นอสูรดูสักคนหนึ่งอาชึบอาชึบนี่ skill ผิวเปล่า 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 ไงอิโนสุเกะโคตรผิวนะคะ ไปไหนเรา อืมอืมอืม อืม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  skill Z skill Z ไม่โดน ไม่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 โดนสักคน skill Z skill เออเป็นไง โอ้โห บอกเลยว่าโคตรเท่นะคะ อันนี้ skill X นี่เป็นไง เหมือน skill ultimate ของทันจิโร่ยังจะรีวิวไม่ครบนะเนี่ยเอาคนอาจจะอีโอ้โห โดนจนได้ฮะ เลือดเราก็ยังมีเยอะอยู่นะเนี่ย มา วิ เรียบร้อย kill คนนี้ได้ด้วย skill G มาปล่อย ultimate สักรอบนึงดีกว่ามา ตามด้วย skill R นี่ไงทันนี่ไงเซตอิสึหรอเซตอิสึหรอเซตอิสึหรอ มา skill Z เรียบร้อยค่ะฆ่าไปอีกหนึ่งคน โอ้โห แล้วพอเราตายแล้ว โอ้โห แล้วดูเราฆ่าไปกี่คน ห้าคน ห้าคนติดต่อกันด้วย โอ้ my god เราอยากจะกลับไปที่เดิมอะอยากจะ reset ตัวละครนะคะเดี๋ยวหาวิธีแป๊บนึงแล้วกันเนาะ โอเคฮะ ตายแล้วเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูนะ reset ไม่ได้นะแบบนี้คือต้องตายอย่างเดียวใช่ไหมใช่เหมือนต้องตายอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมารีวิวเป็นอสูรบ้างดีกว่ามา เมื่อกี้ก่อนหน้านี้เรารีวิวเป็นไอ้นี่ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะก่อนหน้านี้ต้องกด inventory แล้วเดี๋ยวเราจะไปเลือกเป็นตัวเนซึโกะละกันนะคะสองพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวไป 2 ตัวนี้ก่อน จะมีอสูรอยู่ 3 คนนะคะ ส่วนปลาเนี่ยมีอยู่ 4 คน ก็ใครที่อยากจะเล่นตัวละครไหน สามารถไปลองเล่นกันได้ เรา kill ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห kill ไปเจ็ดแล้วอะ <laughs> เมื่อกี้ kill streak ติดต่อกันคือเยอะมากนะคะ เอาละเนซึโกะปุ๊บปั๊บปุ๊บยังไงสิ skill Z โอ้โห เป็นไง skill เนซึโกะทำอะไรเนซึโกะขอทดสอบ damage อยากดู skill อันแน่หลบก่อน คนนี้เขาเล่นเป็นไหมฮะ เดี๋ยวหนึ่งนะเขาอาจจะเป็นมือใหม่ เราก็เป็นมือใหม่นะจริงๆเพิ่งเล่น ชึบอะชึบหลบ skill C ยังไง skill Z ต่อเลยตามด้วย skill X อุ๊ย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 อันนี้โดนขัดจังหวะไม่เป็นไร อุ้ย เอาเรื่อง อุ๊ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 คนนี้เขาปล่อยรัวๆเลย อืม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 มาดี skill C สิ ไม่โดน ต่างคนต่างไม่โดนนะ นี่ไงเรียบร้อย Z ไม่โดนด้วยสักคนหนึ่งโดนลูกหลงอีก อ่ะอ่ะอ่ะโอเค เรียบร้อย skill G ปล่อย ultimate เลยฮะ ลองดู หน้าตาเป็นอสูรแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมี skill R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  อันนี้คืออ๋อเป็น buff เหรอ อุ๊ย โดนขัด skill อีก นี่ไง ตามด้วย skill Z นี่ไง โอ้โห โดน buff นะคะ skill R ตามด้วย skill T เหรอ เมื่อกี้คืออะไรอะมองไม่ทันแฮะ แต่ skill เนซึโกะมันมีอยู่ด้วยกันประมาณนี้นะคะ ก็เหมือนหรือว่าเราเล่นไม่เป็นมาตัวนี้ อาจจะใช่ก็ได้นะคะทุกคน เป็น skill ที่โอเคอยู่นะ skill เนซึโกะอ่ะประมาณนี้นะคะ รีวิวอสูรสองพี่น้องทันจิโร่กับเนซึโกะละกัน อันนี้มีปุ่มบอกนะคะสำหรับ combat บน PC M1 เป็นการโจมตีปกติ Double Tap W 2ครั้งเป็นการวิ่ง แล้วก็ตัว Q dash ตัว F เป็นการป้องกันได้นะคะ โอเค แล้วก็กด Space ค้างไว้ พร้อมกับ M1 จะเป็นการ Air Combo อ๋อรีวิวเอาไว้ประมาณนี้ละกันนะคะแบบดีมาก เราฆ่าไป 10 คน โอเค ประมาณ 10 คนนะคะที่ฆ่าไปได้ในแบบนี้สนุกมาก แถมมีตัวละครอื่นๆด้วยนะคะ ที่นอกเหนือจากพวกเหล่านักปราณทั้ง 4 คนแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนาะเออก็จะมีเป็นอสูรคนอื่นอย่างเช่นซิโกอาร์อะไรเงี้ย Tandem Breathing ของเซนิสึหรือว่าอิโนสุกิอะไรแบบนี้ก็ใครที่อยากจะเล่น เดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ที่ใต้ description ละกันนะคะ ส่วนกุญแจเรามีเหรียญอยู่ประมาณ 450 แล้วเฮ้ยเราซื้อได้แล้วใช่ปะอ๋อเป็น skin ของตัวแต่ละตัวเลยปะเนี่ย มาลองสุ่มดู เออ สุ่มสักรอบนึงก่อน ไหนดูสิ เราได้เป็นของใครมา เคส ไม่บอกด้วยเหรอ อ่ะ มีโอกาส common อ๋อ อันนี้เป็นการซื้อกุญแจนะคะในราคา 175 โกแล้วเอากุญแจตรงนี้เนี่ยมาสุ่ม skin อ่ะ เข้าใจแล้ว common เนี่ย 45%ค่ะ uncommon 40% และอีก 15%มาลองดูกันว่าจะได้ skin ของใคร มาลองดู แล้วได้เป็นของใครอ่ะหน้าตาสุ่มแบบนี้ เฮ้ย อ้าวโหยอุ้ยนิดเดียวเองเกือบได้ของนิซึโกะแล้วว่า เอาใหม่ใหม่อีกรอบนึง สุ่มอีกรอบนึง มา ขอเหอะ มีหลายตัวเลยอะ ของเซนิสึนะคะ skin นี้ ลองดูดิ ลองดูซิ Inventory พอเราได้มาให้มาที่ตรงนี้ก่อน ขอลองดูอินโนสุเกะสิ มี skin ใช่ไหม เปลี่ยนแค่สีอันนี้เฉยๆ ส่วนทันจิโร่ เอ้ยไม่ใช่ส่วนเซนิสึเนี่ยจะเป็น Purple Haori ผ้านี้ นี่ประมาณนี้นะคะ เออ ก็มีระบบสกง skin ฟาร์มตังก็เอามาสุ่มกันได้นะคะ ส่วนวันนี้เนี่ยก็ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์แบบเอาไว้ละกันเนาะ วันนี้ขอลาทุกคนทุกท่านกันไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะคะผม